รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษมาถึงยิงมาโคราชเลยค่ะ พันกันค่ะเพื่อนๆขอโทษขออภัยอันนี้ต้นไม้มงคลนะคะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนจะตก แม่อยู่นี้แม่ถ่ายคลิปก่อน ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆนะคะ เฟซบุ๊คค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ รถของพี่ชายไปไหนหนู
เอาตังไปให้ไปเอียง
อย่าลืมเอาขนมตาลให้หน่อย ฝนตกค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บผ้าเลย พอดีว่า พอดีว่า รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษมาถึงยิงมาโคราชเลยค่ะ รถของพี่ชายไปไหนหนู
เอาตังไปให้ไปเอียง
อย่าลืมเอาขนมตาลให้หน่อย พันกันค่ะเพื่อนๆขอโทษขออภัยอันนี้ต้นไม้มงคลนะคะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนจะตก ถ้าน้องกันรักกัน เวลาลำบากก็ช่วยเหลือเจือจูนกันช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันอู้พูดลิ้นเฟซบุ๊คค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะมาหาน้องสาวนะคะเนาะ ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลัง แม่อยู่นี้แม่ถ่ายคลิปก่อน ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆนะคะ คุณคุณพ่อคุณแม่ ลูกก็จะขอทำแต่สิ่งดีๆให้ให้ปู่ย่าตายาย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณ ผ้าก็เปียกนะคะจ๊ะเอ๋ ลูกสาวเก่ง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  จ๊ะเอ๋ ดอกราตรีสวยๆค่ะ น้องกันรักกัน เวลาลำบากก็ช่วยเหลือเจือจูนกันช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันอู้พูดลิ้น แม่อยู่นี้แม่ถ่ายคลิปก่อน ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆนะคะ พันกันค่ะเพื่อนๆขอโทษขออภัยอันนี้ต้นไม้มงคลนะคะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนจะตก ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลัง อย่างน้อยๆเราก็มีพี่น้องที่รักกันนะคะเนาะ ขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะ ขอบคุณ ทำดีไป ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ทำไมมัน สักวันเราก็คงจะดีชีวิตเราคงจะดีกว่านี้เนาะเรารอตรวจสอบถ้าเกิดผ่านการตรวจสอบก็ ขอให้ผ่านไวๆค่ะน้องนุชจังก็ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลังคากันค่ะเพื่อนๆขอโทษขออภัยอันนี้ต้นไม้มงคลนะคะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนจะตก ดอกราตรีสวยๆค่ะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะมาหาน้องสาวนะคะเนาะ ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลังคากันค่ะเพื่อนๆขอโทษขออภัยอันนี้ต้นไม้มงคลนะคะ ฝนก็จะตกอีกแล้ว ฝนจะตก รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะ ศรีสะเกษมาถึงยิงมาโคราชเลยค่ะ ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ทำไมมัน ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลังคาให้ปู่ย่าตายาย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะ ทำดีไป ดอกราตรีสวยๆค่ะ คุณคุณพ่อคุณแม่ ลูกก็จะขอทำแต่สิ่งดีๆยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลัง สักวันเราก็คงจะดีชีวิตเราคงจะดีกว่านี้เนาะเรารอตรวจสอบถ้าเกิดผ่านการตรวจสอบก็ ขอให้ผ่านไวๆค่ะน้องนุชจังก็เฟซบุ๊คค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะ ขออยู่ใต้หลังคาดีกว่าอันนี้ต้นอะไรไม่รู้คุณคุณพ่อคุณแม่ ลูกก็จะขอทำแต่สิ่งดีๆค่ะ ทำดีไป ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ทำไมมัน น้องกันรักกัน เวลาลำบากก็ช่วยเหลือเจื้อจูนกันช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันโอ้พูดลิ้น แม่อยู่นี้แม่ถ่ายคลิปก่อน ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีพี่น้องที่รักกันนะคะเนาะ ขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะ ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ดูแลกันไป ดูแลกันไปพี่น้องกันรักกันเนาะ ดอกราตรีสวยๆค่ะ แม่อยู่นี้แม่ถ่ายคลิปก่อน ดอกราตรี ดอกราตรีสวยๆนะคะ อย่างน้อยๆเราก็มีพี่น้องที่รักกันนะคะเนาะ ขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะ ขอบคุณ ทำดีไป ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ทำไมมัน รถของพี่ชายไปไหนหนู
เอาตังไปให้ไปเอียง
อย่าลืมเอาขนมตาลให้ด้วย อย่างน้อยๆเราก็มีพี่น้องที่รักกันนะคะเนาะ ขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เนาะ ขอบคุณเฟซบุ๊คค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ดอกราตรีสวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆเนาะค่ะเนาะ ดูแลกันไป ดูแลกันไปพี่น้องกันรักกันเนาะ พี่ ผ้าก็เปียกนะคะจ๊ะเอ๋ ลูกสาวเก่ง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  จ๊ะเอ๋ ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลังโต๊ะค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เก็บผ้าเลย พอดีว่า พอดีว่า นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็รถพี่ชายมาจากศรีสะเกษนะคะมาหาน้องสาวนะคะเนาะ ทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย ขอขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า ขออยู่ใต้หลังรถของพี่ชาย ไปไหนหนู
เอาตังไปให้ไปเอียง
อย่าลืมเอาขนมตาลให้หน่อย เฟซบุ๊คค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะ ขออยู่ใต้หลังคาดีกว่า อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ คุณคุณพ่อคุณแม่ ลูกก็จะขอทำแต่สิ่งดีๆ ผ้าก็เปียกนะคะจ๊ะเอ๋ ลูกสาวเก่ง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 